ส้ม การการหลัง ทำได้มีทั้งหันหลังสูง นำปืนไว้ที่นี่ไว้แบบนี้ แล้วกระเถิบ ยกก้นให้สูง ยกก้นให้สูง ในการกระเถิบไปข้างหน้า ทำตาม สูง แบบนี้ โดยปืนอยู่ที่ หน้าตัก หรือ การกระเถิบ ข้อศอก แบบนี้ หรือขึ้นไปแบบนี้ ข้อศอกไปข้าง แบบนี้ หรือการคานหลัง ตั้ง โดยปืนนี้ดันลวดหนาม หรือวางที่จับไว้แบบนี้ แบบนี้คือ แบบนี้สำหรับ ฝึกลาดตระเวน เมื่อครู่ถ้าหยุดยิงแล้วมาดูท่านั่งยิง แบบนี้ สำหรับท่านั่งยิง หรือท่านี้ ท่านอนยิง แบบนี้ ในการตะลุมบอนจะมีเสียงโห่ ในข้าศึกนั้นขวัญเสีย การเข้าตีจะเข้าตีแบบยืดกระบังแผ่ขึ้นสิ ท่านจะมี ส่วนที่คอย เก็บ คนที่หลบหนีทางด้าน ปีกที่ไม่ได้ ก็จับ วิถีกระสุนนั้นแล้วเอาไปคอยห่าง การลาดตระเวน ฝึกไปแล้วครั้งหนึ่งครั้งสามนาทีเก้านาทีนั้น เป็นแผนการลาดตระเวนการซักซ้อม เมื่อ มีปืนอยู่กับตัว หรืออยู่ในมือจะต้องพึงระลึกอยู่เสมอว่าอาจมีกระสุนอยู่ในรังเพลิง ดังนั้น ต้องตรวจสอบเซฟ ไก ต่างให้เรียบร้อย แต่คนเราสั่งให้นำกระสุนเข้าไว้ในรังเพลิงแล้วยังก็ล้างก่อนแล้วต้องเซฟไว้เมื่อจะใช้ ก็เราใช้ ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้ยิงทีละนัด เป็นการเซฟที่สุด การยิงที่แม่นยำ ก็ยิง ยิงทีละนัด การพิสูจน์ตัวตนนั้นดูแค่นี้พอ ของข้าพเจ้าของคนอื่นไม่ต้องดูแล้วนะ ฝรั่งฝรั่ง ฟังไม่ดู เราเป็นทวิตเตอร์นะใส่ไว้ในทวิตเตอร์ ชาตรี ฟูสกุล ภาษาไทยภาษาอังกฤษ ก็น่าจะมี คำสั่งยิง มีลายมือผู้สั่งยิงผู้บังคับบัญชา จึงจะสามารถ นำ ต่อไปยังผู้บังคับบัญชาได้เป็นผู้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชามา ให้ควบคุมการยิง ผู้จะสามารถระบุตัวตนของผู้บังคับบัญชา ผู้รับผิดชอบได้ ลักษณะนี้ ทำให้เห็นลายนิ้วมือ และการ คำสั่งประเภท คนชั่ว ปืน ในปืน ทบทวนลายนิ้วมือทบทวน คำสั่ง ทบทวนการยิง ตรงนิ้ว นิ้ว ไกล คำสั่งยิง ยิงเด้อ อีกครั้งหนึ่ง คำสั่งหยุดจะเบิ้ล อย่างนี้เป็นต้น เสียงโห่ จะโห่ในการตะลุมบอน สูตรลาดตระเวน ที่มันเหมือนกัน เป็นเพียงหลักสูตรเดียวที่โรงเรียนชุมพลทหารเรือ ส่วนกบนั้นจะมีวิชาชีพสายอาชีพสี่เดือนแล้วฝึกลาดตระเวนสามเดือนแล้วฝากกับโรงเรียนชุมพลทหารเรือ เรนเจอร์ก็เช่นเดียวกันจะมีหลักสูตรสารพันของเขาหนึ่งเดือน สารพันทหารบก แล้วฝากหลักสูตรลาดตระเวนแล้วกลับโรงเรียนชุมพลทหารเรืออีกสามเดือนไม่ต้องกระโดดร่มทั้งกบทั้งเรนเจอร์ คอมมานโดจะเป็นช่างอากาศยานเบื้องต้นสามเดือน และฝึกลาดตระเวนอีกสามเดือนรวมเป็นหกเดือน แล้วฝากกับโรงเรียนชุมพลหลักสูตรลาดตระเวน ส่วนของหนุมานของตำรวจ ไม่มีหลักสูตร ในห้องเรียนที่เป็นสายอาชีพ การบูรณาการในการอยู่ที่ทำงานของพนักงาน ตำรวจเจ้าพนักงานตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจ จึงเป็นหลักสูตรลาดตระเวนที่ฝากโรงเรียนชุมพลทหารเรือ ทั้งสี่หลักสูตรนี้ไม่ต้องกระโดดร่มเหมือนจาก การกระโดดร่มกระโดดมาแล้วจากโรงเรียนชุมพล สายร่มนั้น หลังจากสะพายเป้ร่มแล้วเปิดฝาร่มไว้ตั้งแต่ที่พื้นได้เปิดฝากระเป๋าร่มไว้ตั้งแต่ที่พื้นได้ สายร่มนี้เมื่อรวบมาแล้วมัด ด้วยเงื่อนตาย แล้ว พันรอบตัวเองมาคล้อง พันไว้ สองชั้น แล้วพันไว้แล้วมัดด้วยเงื่อนตาล เมื่อโดดร่มลง การกระโดดร่มเสร็จสิ้นเรียบร้อยจึงจะ ใช้กรรไกรตัดออก หรือใช้ มีดที่มีคมเพียงด้านเดียวนั้นตัดออก จากด้านในก็ได้ทำสันที่ ปืนไม่ไม่มีคมเป็นสันหนา ตัดออก ร่มขนาดของร่ม ไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้าฟุตเลยสามสิบสามสิบฟุตมาตรฐานกว่า ยี่สิบห้าฟุตเอาเป็นร่มส่งของร่มส่งสัมภาระ ร่มคนสามสิบฟุตสามสิบสามฟุตแบบนั้น การกระโดดกระโดดจะต้องไม่ที่ต้องไม่ต่ำมันจะต้องสูงพอสมมติว่า ห้าพันฟิตสี่พันฟิตห้าพันฟิตก็ได้ การกระโดดพับการพับโล่พับแบบวีเพลง